สวัสดีค่ะกลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะกับการนำคำผญามาเล่าสู่ให้กันฟังมื้อนี้ได้คำผญากับคำว่าเกิ่งความสมดุลหรือเท่าเทียมก่อนขยายความมาฟังผญากันก่อนเลยค่ะ ในสังคมเมืองบ้านการเมืองมักบ่เกิ่งการเบิ่งแยงปากท้องของไทบ้านบ่เท่ากัน มันก็เปรียบดังนิ้วมือคนมีสูงต่ำความเป็นธรรมว่านั้นมันต้องให้เท่าเทียมการสิเตรียมความพร้อมต้องอาศัยอำนาจรัฐ สวัสดิการทั่วหน้าจัดให้คู่สุคนบ่ว่าจนหรือรวยล้นก็เป็นคนบ่แตกต่างอย่าให้มีช่องว่างห่างสั้นนั่นบ่ดีสังคมที่เป็นธรรมต้องดูแลให้เกิ่งกัน ยามเมื่อเฮาปันพูดจัดสรรให้มันเกิ่งให้นึกถึงผู้ลำบากอึดอยากบ่มีกิน เรื่องที่ดินว่านั่นก็จัดสรรให้ถ้วนทั่ว ทุกครอบครัวก็ให้ได้มีสิทธิ์ใช้อยู่อาศัย ถ้าแม่นไผมีหนี้ก็ดูแลให้ถ้วนทีอย่าให้คอยหลบลี้หนีหนี้อยู่บ่เซา ลองเอาหลักสินเชื่อซอยเหลือแบบผัดผ่อนให้ลดหย่อนดอกเบี้ยทบต้นกะผ่อนปลนแน่ถอน อันว่าเรื่องอำนาจกะอาศัยให้มันเกิ่งฮู้จักเพิงตนได้หลักการให้เพิงกะของแล้วกะมองคนรอบข้างเพิงพากันเป็นเครือข่ายคนทั้งหลายกะอยู่ได้เสมอหน้าท่อเทียม ตามธรรมเนียมของบ้านดูแลแบบอบอุ่นคอยหนุนนำสุกอยู่ปากท้องให้อยู่ดีแล้วก็มีสวัสดิการพร้อมปิ่นปัวยามเจ็บป่วยฮอดยามซวยก็มาส่วนปกป้องบ่นายหนีบ่ถิ่มกันนั่นเอง ที่หยิบเอามาเว้าสังคมเฮามันแปรเปลี่ยน เป็นบทเรียนให้ฮู้มันเหลื่อมล้ำพองต่ำสูงพวกหมู่ฝูงพี่น้องผู้หากินเช้าค่ำความเป็นธรรมมักบ่พอถือเอาเปรียบกะพ้องกัน ขอแบ่งปันความรู้อยู่นำกันแบบน้องพี่มีหยังดีเอามาเว้าให้เฮานั้นได้ตื่นตัว บ่แม่นมัวลงแต่น้ำดำหากินตั้งแต่เตา ถูกเอาเปรียบอยู่เลิงเลื่อยเป็นย้อนบ่เกิ่งกันซั้นแหล้วพี่น้องเอ่ยเกิ่งความสมดุลหรือเท่าเทียมเป็นจั่งใดแน่มาฟังกันจักหน่อยเนาะค่ะเกิ่งคือสภาพความสมดุลเฮาสิมักใช้กับการชั่งน้ำหนักกะเบิ่งว่าตาชั่งมีความสมดุลบ่หรือว่าเกิ่งกันบ่เกิ่งคือบ่เอียงซ้ายเอียงขวาบ่สูงบ่ต่ำเกิ่งคือความบ่เหลื่อมล้ำสำหรับเกิ่งในสังคมก็บ่มีความแตกต่างจากตาชั่งเกิ่งในทางการเมืองก็ได้แก่การสมดุลเรื่องอำนาจหรือดุลยภาพทางอำนาจ วิธีการรักษาความสมดุลทางการเมืองหรือความเป็นธรรมทางการเมืองก็คือการถ่วงดุลของอำนาจอย่างเช่นถ่วงดุลอำนาจระหว่างผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครอง ระหว่างรัฐบาลและประชาชนนั่นก็คือถ่วงดุลโดยการใช้สิทธิตรวจสอบอำนาจ ถ้าหากอำนาจเทไปทางใดทางหนึ่งจนเกินไป อาจส่งผลให้เกิดความหลงในอำนาจและใช้ไปในทางที่ผิด หรือใช้แบบเข้าข้างตนเองจนเกินไป ย่อมเฮ็ดให้เสียความสมดุลของอำนาจ ซึ่งบ่เป็นผลดีของการอยู่ร่วมกัน ในองค์กรหรือชุมชนก็คือกัน ต้องรักษาความสมดุลของอำนาจคือกันเพื่อให้เกิ่งกัน เกิ่งกับการเมืองแบบรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมก็อย่างเช่น การจัดสรรหรือการปันพูด หรืองบประมาณหรือทรัพยากรของแผ่นดินว่าการจัดสรรงบประมาณเป็นธรรมบ่ การดูแลที่ทำกินได้จัดสรรให้ผู้ที่ด้อยโอกาสบ่ การคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นธรรมบ่ และการจัดสวัสดิการทั่วถึงกันบ่ ถ้าหากผู้รักษากติกาสังคมบ่ยึดหลักความเกิ่งย่อมส่งผลเสียตามมา นั่นคือเกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมแบบผู้น้อยถืกผู้ใหญ่กว่าเอาเปรียบ เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ คนรวยรวยขึ้น แต่คนจนก็จนลง อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดเอาไว้เนาะค่ะว่าหากเฮาสิอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สังคมก็ต้องเกิ่งกัน ถ้าเฮาอยากเห็นสังคมที่เป็นธรรม เฮาก็ต้องซอยกันถ่วงดุลให้มันเกิ่งกันเนาะค่ะ ต้องซอยกันเป็นหูเป็นตาในชุมชนหรือว่าสังคมที่เฮาอยู่ ให้มีความสมดุลและเกิ่งกันในทุกๆเรื่อง เฮาจั่งสิอยู่นำกันอย่างมีความสุข เอาละค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันก่อนกับคำว่าเกิ่ง ความสมดุลหรือเท่าเทียม พบพ้อกันในคลิปต่อไป อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ